ไหนก็ได้ชม พระสมเด็จ เกศไชโยกัน มาแล้วนะครับ ก็ ถือโอกาสนำ มาให้ชมกันอีกสักองค์หนึ่งนะครับ ซึ่ง เอกลักษณ์ที่อยากจะ ให้บรรดาญาติธรรม ได้ชมกันนะครับ ให้สังเกตดู ช่วงหัวไหล่ รอยต่อของ ลำตัวกับ ลำแขนนะครับ ก็จะเหมือนกับถ้าเราดูดีๆ ก็จะเหมือนกับมีการ เป็นรอยต่อกันนะครับ ส่วนฐานนะครับ ก็อยากจะให้สังเกตดูดีๆ เช่นเดียวกัน ก็จะเหมือน จมูกข้าวนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นำมา ให้ เพื่อนๆได้ชมกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในการ ดูพระสมเด็จนะครับ ซึ่ง ส่วน บางคนก็ให้สังเกตตรงที่ลำตัวนะครับ เหมือนกับรากฟัน ซึ่ง แล้วแต่บางคนบางท่านนะครับที่จะไปสังเกตแต่โดยส่วนใหญ่ ในส่วนของลำตัวก็มักจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ส่วนของ อยากจะให้เราสังเกตดีๆก็คือช่วงหัวไหล่ ระหว่างรอยต่อระหว่างแขนกับลำตัวนะครับ ก็จะเหมือนกับมีการ ต่อไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนั่นเอง หมายถึงว่าไม่ได้เป็นลักษณะของการแกะมาเป็นส่วนเดียวกัน เป็นลักษณะที่คล้ายๆกับเป็นการต่อ ในส่วนขององค์นี้เพื่อสร้างความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฐานที่เหมือนกับจมูก ข้าวเม็ดข้าวนะครับ ก็อยากจะให้ชมกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นในการดูเกี่ยวกับพระสมเด็จ เกศไชโยนะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็มักจะเป็นพระสมเด็จที่ ทำขึ้นมาเลียนแบบ ให้เราเห็นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสันก็จะไม่เหมือนกับพระสมเด็จที่ ทำในยุคนั้นๆนะครับ ซึ่งออกสีขาวก็จะออกสีขาว ที่มีความ งดงามที่ค่อนข้างจะหาชมกันได้ยากสำหรับ พระสมเด็จเกศไชโยนะครับ ก็จะมีลักษณะเนื้อ อยู่สองหรือ3เนื้อด้วยกันนะครับ เนื้อออกสีขาวหรือจะออกโทนสีน้ำตาล แล้วก็จะออก โทนเป็นสีน้ำนมข้าวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น ซึ่ง โอกาสนี้ก็ถือโอกาสนำมา ให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมชมกันเป็นองค์ที่3เพื่อสร้างความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าในการดู เกี่ยวกับพระสมเด็จเกศไชโยเราดูที่จุดของตรงไหนนะครับส่วนของผมเอง ก็อย่างที่ผมบอกกับบรรดาเพื่อนๆญาติธรรมผมจะดูที่ หัวไหล่กับ ตรงฐานนะครับซึ่งผมจะดูว่า ถ้าเป็นของที่ทันท่านนะครับฐานก็จะเหมือนกับ จมูกข้าวนะครับสำหรับปลายของฐาน ต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญ ส่วนที่ บางคนก็อาจจะไปดูให้ละเอียดมากขึ้นนะครับดูฐานที่1เป็นยังไงฐานที่2เป็นยังไงฐานที่3เป็นยังไงฐานที่4เป็นยังไงฐานที่5เป็นยังไงที่6หรือที่7เป็นยังไง บางคนก็อาจจะไปดูในรายละเอียดตรงนั้นมากขึ้น ส่วนผมเอง ที่ผมไม่ค่อยไปสนใจในรายละเอียดเนื่องจากว่า อะไรก็ตามถ้าผมไม่มั่นใจ ผมก็จะดูในเรื่องของการไหลของพุทธคุณมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงไม่ค่อยจะ ไปดู ให้ละเอียดมากขึ้นนะครับถามว่า อยากจะดูให้ละเอียดมากขึ้น ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่ผมเองผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูขนาดนั้น ผมดูเพียง2จุดก็พอ ถ้าไม่มั่นใจ ถ้าขาดความมั่นใจก็จะดู กระแสวิ่งของพุทธคุณนั่นเอง ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันที่อยากจะนำมา ให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ถือเวลา ไว้สมควรไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ